สวัสดีครับ นี้เราก็มาชมบรรยากาศของพุทธมณฑลนะครับ ซึ่งพุทธมณฑลนี้ก็อยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลนะครับ อยู่ที่สายสี่ ตรงข้ามกับถนนอักษะนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่งดงาม นะครับ บรรยากาศในช่วงเย็นของ เดือน มกราคมนะครับ ซึ่ง หลังองค์พระก็จะมี ต้นไม้ประดับนะครับ มีสนามหญ้า ตกแต่งด้วยโขดหิน ต่างๆนะครับ ช่วงเวลาเย็นก็จะมีประชาชนและก็เด็กๆมาวิ่งเล่นและออกกำลังกาย ในพื้นที่พุทธมณฑลแห่งนี้นะครับ และอีกประการหนึ่งในช่วงเย็น ในบรรยากาศที่ ช่วงเดือน มกราคม นะครับ เดือนมกราคมบรรยากาศก็จะไม่ร้อนนะครับ มีลมพัด ในบริเวณรอบองค์พระนั้นนะครับ จะเป็นทาง เดินหรือทางวิ่งออกกำลังกายหลายชั้นทีเดียวนะครับ ชั้นที่1นะครับ ซึ่งเรากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรอบ สนามหญ้านะครับ แล้วก็ตกแต่งไปด้วย ต้น ลั่นทมนะครับ ต้นลั่นทม ซึ่งกั้นระหว่างถนน2เส้นที่เป็นถนนเดินนะครับ ถนนเส้น ในกับเส้นนอกนะครับ อันนี้หมายความว่า ถนนเส้นในนี้นะครับ จะถึงองค์พระก็จะมีสนามหญ้า และก็โขดหิน และก็ไม้ประดับที่ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ เราก็เดินชม บรรยากาศช่วงนี้นะครับก็มีคนมาถ่ายรูป แล้วก็มาเดินเล่น นะฮะตามบรรยากาศ ที่ร่มเย็นนะครับ แล้วก็มีคนขี่จักรยานด้วยนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วในบริเวณนี้เขาไม่อนุญาตให้ขี่จักรยานนะครับ เขาจะอนุญาตให้ขี่รอบนอก นะแต่ว่า ก็ยังว่าแหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆครับก็ขี่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ เราก็จะเดินชมไปรอบๆนะฮะด้านหลังของพระ ช่วงนี้ก็ประมาณ4 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศก็ลมเย็น พัดมานะครับ เหมือนกับช่วงหน้าหนาว นะครับแล้วก็มี นอกจากนั้นแล้วก็จะมีชาวต่างประเทศนะครับ มาเดินออกกำลังกายหรือว่ามาชมบรรยากาศ ของพุทธมณฑล ในช่วง เย็นๆนะครับ ในช่วงกลางวันอาจจะร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มีโอกาสได้มาออกกำลังกาย ในบริเวณพุทธมณฑลนะครับ ก็จะ ทำให้จิตใจสงบมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เพราะ ก็ไม่อึกทึกครึกโครมนะครับ ประชาชนก็ ไม่ได้ว่ามากนะครับ ก็ ในพื้นที่ 2,500 ไร่ ของพุทธมณฑลนะครับ ก็เดินชมได้ทุกที่นะครับ เป็นแหล่งที่สามารถออกกำลังกายในช่วงเย็นได้ นั้นผู้ที่อยู่ใกล้นะครับ อย่างเช่น ศาลายานะครับ อยู่ในบริเวณหนองแขม ศาลายาพุทธมณฑลเหล่านี้นะครับ ก็สามารถมาออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็เดินตากบรรยากาศ ในช่วงเย็นๆนะครับทำให้เรามีความสดชื่นและหายใจ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะณเวลานี้ก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่า จะต้องสวมแมสนะครับ ก็เดินชมบรรยากาศเรื่อยนะฮะบริเวณระหว่างหอพระกับ ทางเดินนี่ครับจะมีสนามหญ้ากว้างใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กๆก็สามารถวิ่งเล่นกัน สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีโขดหิน หลายมุมทีเดียวนะน่าจะข้างหลังนี้น่าจะ2มุม นะครับเราก็เดินไปเดินไปนะครับ เดินถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน วันนี้เราก็ที่จริงแล้วมีความตั้งใจว่าจะ มาขี่จักรยานออกกำลังกายนะปรากฏว่าจักรยาน พอจักรยานนั้นฝืดก็เลยไม่ได้ขี่นะครับ ก็ จอดไว้บนรถเราก็อาศัย การเดิน กันนะฮะเดินรอบๆออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพของเรานะครับ ถ้าเรากินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินแล้วก็ทำงานก็ไม่ได้ขยับร่างกาย นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือโรคนะฮะ โรคความอ้วนนะฮะ โรคอะไรต่างๆนานา เพราะนั้นเพื่อรักษาสุขภาพของเราเราก็ควรจะ มีเวลาเข้ามาออกกำลังกายในช่วงเย็นๆนะฮะอย่างเช่น ผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณอำเภอพุทธมณฑลนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่ เหล่านี้ได้ในการออกกำลังกาย ครับตอนนี้ก็มีข้างนอกก็มีรถจอดมากมายนะครับ ทั้ง รถยนต์รถส่วนตัวรถจักรยานยนต์แล้วก็จักรยาน นะครับ ก็ โอเคนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ถ้ามันไม่หัก
โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่รักความ มีสุขอนามัยที่ดีนะครับ รักษาสุขภาพ นะครับ ผู้ที่ชอบรักษาสุขภาพก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเจ๋ๆมาแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ